ตอนนี้นะครับกำลังผลักดันกันนะครับ เบิ้งผู้หญิงน้ำเด้อเบิ้งคนหนาน้ำเบิ้งคนหนาน้ำดึงออกมาน้ำดึงออกมาน้ำคนล้มมันคนล้มมัน คนล้มมันเอาคนล้มออกมาน้ำ เอาคนล้มออกมาน้ำ เอาคนล้มออกมานั่น ถอยถอยถอยพี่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 อย่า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 ถอยถอยเร็วถอยเร็วอย่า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  อย่าพี่อย่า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 ประชาชนอย่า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 เข้าไปแล้วทั้งหมดเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอย่าพอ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  พอเข้ามาแล้วพี่พี่เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วพี่พ่อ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  พอเข้าไปแล้วพี่พ่อพี่พ่อ พี่พ่อพี่ พี่พ่อพี่พ่อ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  พ่อพี่พ่อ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  พ่อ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  พ่อพี่พ่อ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  พ่อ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  พ่อพี่พ่อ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 ไม่ยังไม่ยังไม่ยัง เออไม่ยังไม่ยังไม่ยัง โอเคโอเคโอเค บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเศร้าเศร้าเศร้าเออ พ่อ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  พ่ออย่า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  พ่อเด้อพ่อเด้อพ่อเด้อ พ่อพ่อพ่อ พ่อพี่น้องโอเคโอเค พ่อครับพ่อครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถอยเลยพี่ถอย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 โอเคโอเคโอเคบ่เป็นหยัง ฝากให้เพื่อนด้วยฝากเพื่อนด้วย โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก มาแม่มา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 มีมามีมาพี่มาพี่เอามาพี่มาพี่มาพี่ออกมาออกมา สมัครเช่ามาพี่ สมัครเช่ามาพี่ สมัครเช่าออกมาพี่ บอกเลยนะ
ไม่ต้องทะเลาะกัน
มา พอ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 ไปหุ่น
บักลาถอยออกซะบักลาถอยออกซะเอาไป
ออกไปหุ่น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 ขอบคุณครับขอบคุณครับผมไม่ยัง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  บ่มียังพี่บ่มียัง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
นะคะแล้วไปเชื่อต่อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นะคะ นะคะพี่น้อง
คนละนาทีคนละนาทีบ่เป็นหยัง
นะคะ
โอ้เมื่อย
การ์ดนะคะการ์ดอยู่ไหนหมดนะคะให้มาที่รถด้วย
ฟังต้องถามนี่เป็น
ไปข้างหน้าเลยค่ะ
ทางพี่หมูบนะครับพี่หมูบที่มาเรียกร้องสิทธิอีกสิทธิหนึ่งนะครับสิทธิประชาชนนะครับหลายๆสิทธินะครับ นี่นะ ทางพี่หมูบครับ
ขบวนครับพี่น้อง
พี่น้องทางพี่หมูบครับ
ต่างนี้ซ้ายมือ หัวหน้า
นี่คือที่พี่น้องจากทางทีมพี่หมูครับ
พี่น้องข้างหน้ารอด้วยนะครับรอด้วยรอด้วยจัดแถวด้วยข้างหน้าครับพี่น้อง เนี่ยรถมีขบวนเราจัดกันดีๆก็ไม่ยอม ครับขอบคุณปีมุกด้วยนะครับปีมุกขอบคุณด้วย
นี่คือสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
นี่ของจริงครับสมัชชาคนจนของจริง
หลังจากที่ ทางสมัชชาคนจนกับทางตำรวจนะครับได้ปะทะกันนิดนึงนะครับ
โอ้นายหัว นายหัว
เพราะว่าทางสมัชชาคนจนขอแค่ทางผ่านมานะครับ มาประตูหาแล้วก็เลี้ยวขวาตรงไฟแดงการที่ถึงมองที่ รับเรื่องร้องทุกข์แล้วนะครับ มองที่เจรจานะครับ
เรามีลูกทางนะครับตำรวจเพื่อความสะดวกด้วย
ถ้า ผ่านมาตั้งแต่ตอนแรกมันก็บ่มีการปะทะนะครับ นี่คือสถานการณ์ตอนนี้นะครับ บ่แน่ใจว่าข้างหน้านี่สิมีการปะทะกันอีกบ่นะครับ ผมบ่แน่ใจคือกันนะครับ ไปบ่ทันถึง มันสิเป็นสี่แยกมองนี้นี่ จุดนี้เคยปะทะนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าครั้งนี้สิมีการปะทะอีกบ่นะครับ นี่คือสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ถนนราชดำเนินนอกนะครับ ราชดำเนินนอก นะครับ ตอนนี้ทางตำรวจก็ มีการกั้นอีกหม่องหนึงคือกันนะครับ
ให้เพื่อนนี่เลยตั้งกล้องไว้เลยตั้งกล้องเลยตำรวจหน้าด่านน่ะ จนเราลงเนี่ยเราไป
ตอนนี้มีการปะทะกันอีกครั้งนะครับ อยู่ถนนพิษณุโลกนะครับ ยายถอยยายถอย เบาๆเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็เข้าได้
ใจเย็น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 พอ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 พี่พอพอพอพี่พอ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  พอพี่พอพอ พอพี่พอพอ พอพอ อย่านะมีแต่ผู้หญิงนะนี่มีแต่ผู้หญิงนะ ผมถ่ายทอดนะผมบอกไว้ก่อนนะ เพจผมถ่ายทอดนะ 3-4 หมื่นคนนะที่ดูอยู่ตอนนี้ ผมบอกไว้ก่อนนะ 3-4 หมื่นคนที่ดูอยู่ตอนนี้ เป็นตำรวจให้ใจเย็นหน่อย เป็นตำรวจให้ใจเย็นหน่อย
พี่น้องไม่ต้องขึ้นไป แต่ตำรวจก็อยู่กับที่ตำรวจก็ถอยไป ไม่เจตนาวุ่นวายตำรวจถอยไปก่อนแล้วจัดแถวใหม่
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ระยะห่างกัน4 วา
พวกเราถอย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 ก่อน
ถอยมาถอยมา
ระวังคนด้วย รักษาแนวตัวเอง รักษาแนวตัวเอง
เอาถอยมาก่อนถอยมาก่อนพี่น้อง ตำรวจต้องดูแลประชาชนนะครับไม่ใช่ทำร้ายประชาชน
เอานั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง
นะครับเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัย
ปลอดภัยอะไรเป็นจ่าดนนะ
ตัวแทนมาครับส่งตัวแทนมาเจรจาเรายินดีที่ดูแลท่านนะครับส่งตัวแทนเจรจาอย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่อย่าทำลายแนวความ
ตำรวจถอยไป ตำรวจ
ตำรวจถอยออกไปก่อน
ปลอดภัยครับ
ถอยออกไป
ท่านอย่าทำลายพื้นที่ปลอดภัยอย่าทำลายเจ้าหน้าที่
ถ้าตำรวจไม่ถอยเราจะถอยไม่ได้หมดพี่น้องถอยหมดแล้ว
ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่นะครับ
ถอยออกไป ถ้าไม่ถอยหมดถอย
ให้นั่งลงก่อนก็ได้ เพ่ใจเย็น
ถ้าตำรวจไม่ถอยเราจะพี่น้องถอยก่อน
ใจเย็นพี่ใจเย็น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 
ครับท่านอย่าทำครับ
ใจเย็นใจเย็น
ทุกอย่างเจรจากันได้ครับ เจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยได้นะครับ
เอาพี่น้องนั่งลง
จากตัวแทน
พี่น้องนั่งลงก่อน
จากตัวแทนเข้ามาเลยครับ
นั่งลง พี่น้องนั่งลงได้ยินไหมคะว่าให้นั่งลง
นั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อน
นั่งลง นะคะ พี่น้องนั่งลง
ท่านอย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัย
นั่งลง
ลงไประยะ
ท่านถอยออกจากแนวมานะครับ
พี่น้องนั่งลงก่อนนะคะ
อยู่ในความสงบครับอยู่ในความสงบ
นั่งลง
ท่านอย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่ครับอย่าทำลายแนวป้องกันความปลอดภัยนะครับผมจากตัวแทนมาเจรจาได้นะครับใจเย็นๆนะครับ
การข้างหน้านะคะ การรักษาความปลอดภัยข้างหน้าด้วย นะคะ การอยู่ในบ้าน การนะคะ
ใจเย็นๆนะครับท่านอย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่ครับ
ขึ้นมา การที่รักษาความปลอดภัยให้อยู่ข้างหน้าเลย นะคะพี่น้องได้รับทางขยะมาใหม่ไหมมานั่งเดินเดินกัน
ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญไว้
นะคะ
และอยู่ในประกาศ
การอยู่ไหน ขึ้นมาข้างบนเลย
เหตุการณ์นะครับ
การขึ้นไปเลย
เรียนพี่น้องสมัชชาคนจน
การขึ้น
ท่านมายินดีช่วยดีนะครับท่านเจ็บป่วยเราก็ดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านนะครับ
การขึ้นไปเลยนะคะ
นั่งลงกาดนั่งลงกาดนั่งลงกาดนั่งลง
อย่าเคลื่อนไปใน
นั่งลงลูกนั่งลง
เราก็ไม่ได้อยากจะเคลื่อน เราตกลงกันแล้วแต่ท่านไม่ทำตามข้อตกลง
การใช้ความรุนแรง
เพราะฉะนั้นเราจะเป็นนะคะเพราะการเจรจาของเราต้องเดินหน้าไม่ใช่ถอยหลังใช่ไหมพี่น้อง พี่น้อ ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นไหมว่าวันนี้เราถูกกระทำจากเจ้าหน้าที่ที่ห่วยที่สุด